เอาล่ะทุกคน ไปลุย final boss ตัวใหม่ดีกว่า เป็นของเดฟอสกับเฮนดริกเซนนะ ก็เข้าสดร้อนๆพี่ก็ตีสดๆร้อนๆเหมือนกัน โอเคมา วิธีการตีคือเน้นการรับเจอร์ยัดไปแล้วก็ เอา ดัตสับสามฆ่า เฮนดริกเซน สักเฟสหนึ่งอะ เลือกไปเลยอยากฆ่าเฟสไหนก็เลือกอะ มา อื้อหือการแย่จัด การ์ดไม่ค่อยดีเลยอะ จะจบได้ไหมเนี่ย ฟื้นฟูไม่ได้เฉย อ่ะ ต้องเสี่ยง ช็อตนี้ต้องวัดใจว่ะ ว่ารูเซลจะคีย์ไหม ยังเคาน์เตอร์ก็เจ็บนะ มันจะท้อนแรง โบ๊ะไป โอเค ประมาณนี้ ได้อันติรูเซลแล้วเราเก็บไว้ โอเค เราเก็บไว้เลยอันติรูเซลเนี่ย คราวนี้ชิคิริไป โอเค ยังไม่ตายสวย เทิร์นที่สี่ ไปที่รูเซล โอเค มา พับไป ตีอีก มา โอเค การ์ดขึ้นมือสวย ช็อตนี้ผมสับไปเลยก็ได้นะคือหน้ามีการ์ดอะเราจะลำบาก เอาลูกเซลตีไป play safe ก่อน เธอน่าจะการ์ดดำไม่ขึ้นผมจะเล่นยากเลยดิ สับเลยคะแนนเยอะกว่านะผมบอกก่อน แต่ก็ต้องลุ้นการ์ดทีนึง อันนี้จะเป็นการ make sure คะแนนมากกว่านะ ฮะ โอเค บอกแล้วถ้าการห่วยอย่างเงี้ยก็จะเล่นยาก ไป จัดรับเจอไป เราก็สับสาม วันนี้เป็นเทอร์ที่เจ็ดนะ ก็จบแค่แปดเทอมไม่มีปัญหา สับไปเจ็ดแสนหกชิวๆฮะ โอเค สกอร์ที่ ห้าพันสองร้อย นะ ก็เซตนี้เป็นเซตที่ตีแล้วได้สกอร์ประมาณ สี่พันห้าร้อย บวกๆนะ ก็ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี ตีให้ได้สกอร์ห้าพันแล้วกันนะ เพราะว่าทำได้ตามนี้คือ ห้าพัน เลย แต่ต่ำสุดถ้าการ์ดเน่าหรือว่าจบช้าดี damage เบากว่านี้ ก็ได้แต้มที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย อยู่แล้วนะ อ่ะ แต่ที่ผมลองตีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ